สวัสดีจ้า สวัสดี มาพบพ้อกันแล้วจ้าในช่องวิถีไทบ้าน ชาแนล จ้า มื้อนี้กะสิ พาไปอั่นเบิ่งสวนนะจ้าให้สวนบักทั่วเนาะ ในบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะจ้า แดดกำลังออกเนาะจ้าเนาะ กำลังเตรียมครัวเตรียมหยังสิไป พ่น ฮอร์โมนเนาะค่ะเป็น เป็น เป็นน้ำมักค่ะน้ำมักธรรมชาตินี่ก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะจ้ะที่เห็นอยู่ข้างหลังนะจ้ะ แล้วก็สิเป็น น้ำมักไล่แมงไล่เพียเนาะจ้ะ แล้วคลิปต่อไปอัน วิธีไทบ้านก็สิ เฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็สิ ไปพ่นซะก่อน เป็นของธรรมชาติเบิดละจ้าบ่บ่ได้ใส่สารเคมีจ้ะ เป็นธรรมชาติทั้งนั้น <laughs> เฮาอัน ไปเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะจ้ะหมอกกำลังลงสิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะเนาะ แสงแดดยามมื้อเช้าจ้ะ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้น หมอก จะฟินเพื่อนใจ ไป มาจ้ะ แสงพระอาทิตย์ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะบรรยากาศดี สวน ต้นสโหนจ้ะ ยังบ่ทันได้พ้อแบบว่า สิเฮ็ดสวนเห็ดเนาะจ้ะ สวนเห็ดเผิ่งเห็ดตับเต่าภาษาไทยเขาเอิ้นว่าเห็ดตับ เห็ดตับเต่าเนาะจ้ะ หมอก น้ำหมอกไหมจ้ะ มันก็สิได้ประมาณอายุ เจ็ดแปดเดือนเนาะจ้ะสิได้เอาเสียเห็ดตับเต่ามาลงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็กล้าหน่อยอยู่ ยังให้อัน พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะจ้ะอากาศเริ่มสิหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพกันในเด้อจ้ะ เดือนพฤศจิกาตอนนี้ก็เดือนพฤศจิกาอยู่เนาะจ้ะ ขออนุญาตเว้าผิดเว้าถูกเนาะลิ้นพันกันยามมื้อเช้า ขอตั้งกล้องก่อน นี่แหละค่ะ สวนบักทั่วเนาะ กำลังเป็นหน่วยเนาะจ้ะ อันนี้พันธุ์สีม่วง พันธุ์ผสม นี่ละค่ะ เขาก็ใส่ปุ๋ยก็ใส่อันห้องพื้นก็เป็นปุ๋ยขี้งัวเนาะจ้ะมักเอาคือกัน นี่เนาะจ้ะ เอาขี้งัว เขาก็เฟี้ยงกบไว้ บรรยากาศบรรยากาศ เขากับพันได้เกี่ยวค่ะเดี๋ยวเขาใหญ่เนาะ เพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าเขาใหญ่ เขา ก็ขอ เขาดอกก็เกี่ยวไปแล้วแน่แล้วล่ะ เดี๋ยวก็สิขออนุญาตไปตักน้ำ มาหด ต้นบักทั่วกันด้วยจ้ะ